สวัสดีครับทุกคนใช่นะฮะผมสงสัยเมื่อกี้ผมกำลังกินข้าวแล้วตอนนี้ผมก็ยังกินข้าวไม่เสร็จข้างในห้องครัวกำลังเปิดหนังเรื่องซุปเปอร์แมน Man of Steel ใช่นะฮะซึ่งประเด็นคือประเด็นคือว่าผมเกิดสงสัยขึ้นมาว่าถ้าซุปเปอร์แมนต่อยหน้าตัวเองมันจะตายไหมวะมันต่อยแบบไม่ใช่ต่อยครั้งเดียวต่อยครั้งเดียวมันไม่ตายหรอกมันไม่ใช่ต่อยแค่นี้เลยมันต่อยแบบเนื้อไหมใช่ถ้าซุปเปอร์แมนต่อยหน้าตัวเองย้ำๆมันจะตายไหมช่องกูเริ่มเหมือนบอสกิรติอะถามคำถามที่แบบใช่เขาไม่ไม่ไม่มึงไม่เหมือนบอสกิรติเพราะว่าบอสกิรติเขาถามคำถามที่มีปัญญาใช่มึงไม่ได้มีปัญญามึงแค่ถามคำถามที่โง่มันไม่ใช่คำถามที่มนุษย์ทุกคนควรถามว่าซูเปอร์แมนต่อยหน้าตัวเองแล้วมันจะตายไหมมันต้องตายไม่มันมันมันไม่ตายใช่มันช่างมัน